สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคำแนะนำสำหรับการดูแลรักษาทำความสะอาดเปียโนอย่างง่ายๆมาฝากนะครับ โดยเปียโนของยามาฮ่าทุกหลังเคลือบด้วยสารโพลีเอสเตอร์ซึ่งกันน้ำได้ เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดท่านสามารถทำความสะอาดได้โดยใช้แอลกอฮอล์ได้ทุกครั้งที่ต้องการนะครับ เพียงแต่การทำความสะอาดต้องเข้าใจในวิธีการเตรียมผ้าสำหรับการทำความสะอาดชุบแอลกอฮอล์เพื่อทำความสะอาด เราจะเตรียมผ้าสะอาด 3 ผืน ผืนที่ 1 เราจะชุบแอลกอฮอล์แล้วบิด เราจะรู้สึกว่าจะมีความเปียกชื้นสูงอยู่ เราจะใช้ผืนที่ 1 ไปทับกับผืนที่ 2 แล้วบิดทับกันเพื่อจะดูดน้ำจากผืนที่ 1 ไป ทำให้ผืนที่1เนี่ยมีความหมาดสูงขึ้น เมื่อผ้าผืนหนึ่งเช็ดเปียโนเราไปเลือกเปียโนที่มีความสกปรกมาก เราก็จะใช้ผืนหนึ่ง ถ้าสกปรกน้อยเราจะใช้ผืนสอง แต่ผืนที่3เนี่ยเราจะใช้หลังจากที่ผืน1และผืน2เราเช็ดแล้วสิ่งที่ผมเสนอข้อแนะนำอันนี้ไปเนื่องจากถ้าเราใช้ผ้าที่บิดผืนแรกแล้วไม่ซับผืนที่2เนี่ยเราจะได้ผ้าที่เปียกมาก เมื่อเวลาเราจะใช้เช็ดคีย์จะทำด้วยไม้นะครับ มันก็มีเอฟเฟกต์กับเรื่องถ้าผ้าเปียกจริงๆเนี่ยมันก็จะมีผลต่อคีย์บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ไปบ่อยๆ น่าจะไม่ดี เพราะนั้นเราควรจะใช้ผ้าหมาดเช็ดที่คีย์แล้วก็ผ้าแห้งตามอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีประโยชน์กับผู้ที่ใช้เปียโนขอบคุณครับ